สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อืม
อ่า
พี่ดอนดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
โอ
้ ไอเดนะโอ้ขี่รถสุดยอดเลยเนี่ย
อ๋อแน่นอน
แน่นอนเลยนะ
แน่นอนพี่รู้จักพี่
ผมขี่ ขี่แค่สองร้อยโลเองผมเดี๋ยวนี้
พี่รู้จักผมยังไงผมก็เป็นอย่างนั้น
เหนื่อย นะ
หนักหนักกว่าเดิมอีกตอนนี้
หนักกว่าเดิมอีก
ตอนนี้หนักกว่าเดิมอีก เห็นว่าถอยตัวใหม่มาเหรอ
ถอยมาเพิ่งปิดบัญชีเพิ่งปิดงวดขายคันนั้นไป
จริงเหรอ
ขายคันดำไป ขายได้สิบเจ็ดเอง
พี่ดม ถอยม้าตัวใหม่มาเดี๋ยวเราไปดูม้าตัวใหม่
ฮะ
ไหนพาไปชมหน่อย
ดูที่รถมันนอกมันนอกเลยคุมคุมเลยรถมันนอกมันนอก
โอ้โห รถบ้านนอกนะเนี่ย
นอกมันนอกเลยเนาะ
เนี่ยดูรถบ้านนอกนะเนี่ย
อืมสีแดงฮะ
นี่ปีไหนเนี่ยพี่ดม
สวยเลย
ปี อะไรปีที่แล้วนี่แหละ
ป
ปี
ี
สิบเก้า
ปีอะไรพี่แจงปีแล้วสองพันยี่สิบ
เก้าหรือยี่ ปีปีสองพันยี่สิบ
นะปีสองพันยี่สิบ
ปีสองพันยี่สิบ
โอ้โหหล่อเลยว่ะเท่าไหร่เนี่ย
ทำเองด้วยนะเนี่ย
เท่าไหร่เนี่ยเสร็จ
เบ็ดเสร็จทั้งแต่งทั้งอะไรนะ
อืม
สิบแปด
สิบแปดเหรอ
บวกดอกเบี้ย
ผ่อนเดือนเท่าไหร่เนี่ย
ผ่อนเดือนละสองหมื่นเท่าไหร่วะเกือบสองหมื่นห้าสอง
ไหนไปคว่ำเลย
เหมาะกับผมไหมครับ ถ้าเหมาะเดี๋ยวสปอนเซอร์จะออกให้ใหม่ เนี่ยสปอนเซอร์อยู่ข้างหน้าผมเลยเนี่ยเดี๋ยวสปอนเซอร์ออกให้ใหม่เลยเนี่ยถ่ายรายการเนี่ย บรรยากาศ ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ไม่ต้องเจาะไม่ต้องเจาะ เนี่ยถ่ายเนี่ยคือไม่ต้องเจาะถ่ายแผ่นบรรยากาศรอบ
ไม่ได้ไปหาขี่กับท่านนายกอบจ
ๆฮะ
ไม่ได้ไปขี่กับท่านนายกอบจ
เหรอ
แกเห็นผมซื้อรถมา ผมไปเล่นเครื่องบินบังคับกับแกแกซื้อรถมาฮาเล่มาสองคัน
จริงเหรอ
อะไรคันหนึ่งแล้วแกแกไปซื้อ บี เอ็ม อีกคันหนึ่ง
โอ้โห
แกแค้นผมไม่ไปเล่นเครื่องบินกับแกไงเล่นอาร์ซีกับแกก็เลยเอ็นเล่นแต่เครื่องบินเครื่องบิน
อืม เออ แล้วนี่แล้วนี่ไว้ผมยาวเหรอ
เอ็นเล่นมอเตอร์ไซค์ โอ้ไว้บางอย่างนี่ไงปิดแล้ว
เออ โอ้นี่ปิดแล้ว
กว่าจะเสร็จงวด
นี่ ทะเบียนตองเก้า
ทำเองด้วยนะเปลี่ยนท่อเองกรองเองอะไรเองนะจัดจูนเองอะไรเองด้วยนะ
นี่ เฮ้ยจูนเองเหรอ
แล้วล่ะกล่องนึง
ไอ้ยะ
จูนเองเลยนะกล่องไอ้กล่องอะไรนะ
นี้ต้องไปเปลี่ยนเสาสั้นหน่อยเสาแต่งยาวไป
ไอ้
ใช่ต้องใส่แมสหน่อย
พร้อมยังนมนม
ผมอะพร้อมนานแล้ว
นานแค่ไหนอ่ะหรอ
<laughs> นานนานมาก
เอา
อืม
อะไรอ่ะ
จะไปไหน
<laughs>
คือผมจะไปสิรินธร
อ๋อยินดีที่แวะมาหาพี่นะ
อืม
มาอีสานใต้ศรีสะเกษกันน่ารักอ่ะแวะมาก็ยังดีแวะเวียนมาทักทายกันมั่ง
ไม่มานะ
เดี๋ยวจะไปส่งจะไปส่งถึงน้ำยืน บางทีก็อ้อมบางทีก็อ้อมแต่น้ำยืนพี่จะออกนู่นแหละ
น้ำยืนเหรอน้ำยืนตรงไหน ที่จะออกไปสิรินธรนั่นเหรอ
พี่จะออก ใช่ที่จะออกไปภูเจ้านายอยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวแวะไปหาพี่ เอ่อพี่เฮียหน่อยเฮียหน่อยพักพวกพักพวก
พักพวก พักพวกพี่ใช่ไหม
พวก
อืม
พี่เอ่อพี่อะไรนะพี่บัญชา
พี่บัญชา
เฮียหน่อยเฮียหน่อย
ไป
ไป
On the way
on the way ไม่ได้ขี่นะมันก็เหมือนกันแหละ
ได้ไหมพี่ ผมว่าแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
อ่ะ
อ่าพวกพี่ยืนคุยแบบนี้
อืม
ปุ๊บแล้วเดี๋ยวผมอ่ะจะ
คนเขาเยอะ
พี่แจงไปเลยเปล่า
ก็มันช็อปอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอาอีกแล้ว แม่งนอกบทอีกแล้ว
<laughs>
โอ้ พี่แจงไปเลยเปล่า
ไปเด
งั้นเดี๋ยวผมลาก่อน
อ่ะจบ ครับพี่ส่งได้แค่น้ำยืนนะจากกันทรลักษ์มาหาพี่บัญชาร้านค้าบอกน้องนุ่งไป
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมาแวะเวียน
ฝากแวะ เสื้อผ้ากางเกง
กางเกงมือสองใช่ไหม
มือสองมีแบรนด์หลายแบรนด์
ที่อำเภอ
อำเภอน้ำยืนครับ
น้ำยืนอยู่ตรงโลตัส
หน้าโลตัสครับ
หน้าโลตัสน้ำอยู่หน้าโลตัสน้ำยืนนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใครแวะมาอำเภอน้ำยืนก็แวะเข้ามาช็อปได้นี่เสื้อผ้ามือส่งมือสองจะเอากางเกงยงกางเกงยีนมาป่งมาปะ เอาโด่งเอาเด็กอะไรมาฝากไว้ที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาก็ได้
นะ
เดี๋ยวพี่บัญชาปะให้ฟรี
ยินยินดีครับ ยินดีครับครับยินดีครับ
ยินดีไหมโอ้โห ไม่ปฏิเสธเลยโอ้โห
ยินดีไป
ได้ได้ได้โอเคพี่ยินดี
อ้าว
ครับ
เท่าจักสวัสดีครับพี่
อ้าวอ้าวผมมาส่งได้แค่นี้แหละ
ครับ ครับ
ได้ได้ได้
เดินทางปลอดภัยนะครับ ให้เที่ยวสนุกสนุกกัน ไปให้ทั่วไทยปลอดภัย
ไป
เจอกันใหม่นะครับ
On the way
Di sini aku bermula perjalanan yang ku cari, seperti mana yang ku impi. Ianya tiada lagi bandingnya.
อะไรพี่
ยังไงอะ
ยังไงคืออะไรอ่ะ
แถวเนี้ย
ทำไมอ่ะแถวนี้ ก็ด่านช่องเม็กไง
แล้ว
เออก็
นั่งคอยใครเหรอ
รถบรรทุกไงเห็นว่า
เห็น
รถบรรทุกไง
แล้วมานั่งคอยใคร
คืนนี้ผมจะพาพี่ไปดู วัดเรืองแสงก็คือวัดภูพร้าวแต่ตอนเนี้ยพระอาทิตย์มันยังแจ่มจ้าเลยแสงมันยังอยู่เยอะอยู่เลย วัดภูพร้าวมันต้องไปกลางคืน แล้วก็เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกเนี่ยเราก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่วัดภูพร้าวสวยมากบอกเลยว่าสุดยอดสุดตีนอลังการสุดๆเออก็เลยพ้นพามาดูบรรยากาศเนี่ยที่ด่านพรมแดนช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีโคตรเงียบเงียบสงัด
อืม อืม
ตั้งแต่พี่โควิดมานี่แม่งเงียบ แล้วเมื่อกี้ถามว่าเมื่อไหร่ด่านเปิดบอกยังไม่เปิดเพราะพี่โควิดยังไม่ไป
อืม
<laughs> พี่โควิดไปเมื่อไหร่ด่านแม่งก็เปิดมาแล้วแหละ เข้าใจยัง
Aku pergi bersamamu menuju mimpi dan harapan, berjiran dan berteman. Inilah perjalanan milikku, hidup ini hanya sekali. Bukan pergi membawa diri, ketentuan Tuhan amat.
ถ้าคุณไม่ออกเดินทาง คุณจะไม่ได้เจอสิ่งดีๆเหมือนกับที่ผมเจอ เรื่องราวของชีวิตคนเรา ถ้าคุณปล่อยให้มันผ่านไปโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไร และคุณก็ไม่ได้บันทึกอะไรเลย มันก็จะเหมือนกับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็เสียเวลาโดยว่างเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีความทรงจำที่ดี คุณอยากมีประสบการณ์ที่ดี คุณอยากมีเรื่องราวของชีวิต คุณมี story ที่เป็นของคุณเอง คุณต้องทำ คุณต้องทำมัน คุณต้องบันทึกมันด้วยตัวคุณเอง Biker on the way และนี่ก็คือเรื่องราวของผม
Biker on the way.